สวัสดีครับ เป็นเพลงพม่าเขวนะครับ เพลงพม่าเขวหรือเพลงช้างนะครับ ก็ขอเชิญรับชมรับฟังนะครับ ลืมบอกไปนะครับ เมื่อกี้ขึ้นเสียงสูงไปแล้วกลัวน้องๆนักเรียนที่ดู ที่เพิ่งฝึกหัดจะทำไม่ได้นะครับ ผมจะเป่าแบบ ที่ ง่ายๆไปจนถึงกลางๆนะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อให้ นักเรียนหรือผู้สนใจนะครับ ได้ฝึกเป่านะครับขลุ่ยที่ผมใช้เป็นขลุ่ยเพียงอนะครับผม นะครับ ผมเป่าให้ทั้ง3แบบแล้วนะครับ แล้วก็ ท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์นะครับ ก็ครูหนึ่งขลุ่ยไทยเหมือนเดิมนะครับ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ หรือโทรศัพท์หาผมก็ได้เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับสำหรับบทเพลงพม่าเขวก็ท่านที่ได้ดูคลิปแล้วก็ตั้งใจฝึกก็ขอให้ประสบผลสำเร็จโดยเร็วนะครับ ขอบคุณครับผม